เลลี่ซวยแล้วนะครับก็ในมังงะวันพีซนะครับตอนล่าสุดก็คือตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเวก้าพังได้โยนระเบิดไปใส่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์แบบระเบิดลูกใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับช่วยสนับสนุนผมได้ดีอย่างมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันซวยกันยังไงเนาะในการที่ถูกเวก้าพังเนี่ยทิ้ง bomb ใส่นะครับบทเนี่ยเริ่มต้นมาด้วยปฏิกิริยาของผู้คนที่ฟังเกี่ยวกับสงครามเมื่อหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเวก้าพังเนี่ยพูดถึงนะครับแล้วก็รวมถึงผู้คนเนี่ยต่างตั้งคำถามนะครับว่าสงครามเนี่ยมันจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับในเมื่อสงครามเนี่ยมันหยุดมาก็แปดร้อยปีแล้วนะครับแถมคนในยุคของสงครามเนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าในตอนล่าสุดยังจำได้ไหมว่าเวก้าพังเนี่ยเขาได้บอกว่าสงครามเมื่อในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้จบไปนั่นเองนะครับมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาอย่างมากมายว่าแล้วมันจะยังไม่จบยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูตัวเต็มว่าสรุปแล้วมันจะมีการบอกหรือเปล่าและรวมถึงในตอนนี้นะครับทางด้านท่านอิมของเราเนี่ยก็จ้องมองไปที่ภาพของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนวีวีนะครับซึ่งถ้าให้เราคาดเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นกษัตริย์องค์แรกของอาราบัสตานะครับที่ชื่อเนเฟลตาลีนะครับดีลินลี่นั่นเองนะครับผมก็คือบรรพบุรุษของวีวีนั่นแหละก็น่าจะเป็นคนนั้นนะครับแต่เรายังไม่รู้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้คาดเดาใน spoil ที่ออกมาเฉยๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปต่อกันที่ฉากเนี่ยตัดไปที่อาราบัสตานะครับเราจะเห็นปฏิกิริยาของประชาชนนะครับผมที่ได้เห็นโปสเตอร์ที่เป็นการประกาศนะครับผมการหายตัวไปของเจ้าหญิงของพวกเขาอย่างวีวีนั่นเองนะครับแล้วก็จะตัดไปที่เวกาพังที่เขาเนี่ยกำลังพูดนะครับผมส่วนหนึ่งของ Mother Flame นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้ Mother Flame นี้เนี่ยเวกาพังเนี่ยเขาได้มีการบอกออกมาประมาณว่า Mother Flame เนี่ยได้ถูกขโมยไปส่วนหนึ่งนะครับผมจากตัวของเขาแล้วก็เอาไปใช้เพื่อเติมเชื้อไฟให้กับอาวุธโบราณนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฉากที่เอดิสันก็ยังพูดคุยกับสตุชชี่ซึ่งก็จะตัดไปที่ยอร์กนะครับเป็นหนึ่งในเวกาพังเนี่ยแปลกใจที่ตัวของสตุชชี่เนี่ยรู้ว่า Mother Flame เนี่ยถูกขโมยไปนะครับผมเธอเนี่ยรู้ตำแหน่งของหอยทากสื่อสารที่มีการปล่อยสัญญาณไลฟ์สดนี้นะครับของตัวเวกาพังนะครับแล้วก็โทรหาห้าผู้เฒ่านั่นเองแต่จริงๆไอ้ตรงหัวข้อเนี้ยมันมีการปล่อยออกมา spoil แรกนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับซึ่งใน spoil แรกที่เขาปล่อยออกมาและยังไม่ได้มีการแก้ไขเนี่ยเขาได้มีการเขียนในหัวข้อตรงนี้ว่ายอร์กประหลาดใจมากที่เวกาพังรู้เรื่องการที่ Mother Flame ถูกขโมยไปนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่เวกาพังนะจริงๆมันเป็นตัวของสตุชชี่นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านเวกาพังเนี่ยยังคงพูดต่อว่ามันมีความลึกลับมากมายนะครับในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่านะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้อะไรได้มากเลยนะครับและก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถนะครับผมค้นพบทั้งหมดนั่นแต่พวกเขาเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับผมนั่นก็คือ กลุ่มโจรสลัดของราชาโจรสลัดและก็ลูกเรือของเขานั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเพราะหัวข้อนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้เลลี่ที่เวลานี้เนี่ยก็กำลังดื่มด่ำไปกับการกินเหล้าใช่ไหมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยตัดไปที่ชาบอนดี้นะครับเราเห็นบาร์ของแช็กกี้เลลี่เนี่ยกำลังเมาแล้วก็พูดว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็เป็นแค่ชายชราคนหนึ่งนะแล้วก็ชายชราอย่างเวก้าพังเนี่ยก็ไม่ควรทำลายความสนุกของคนรุ่นใหม่หรือว่ายุคสมัยใหม่ใช่ไหมโรเจอร์เพื่อนรักเราสวยแววซึ่งเอาจริงเนี่ยไอเลลี่เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่ามันจะไม่ทำอะไรเลยนะครับพอหลังจากที่ตัวของพวกลูฟี่ไปที่ชาบอนดี้แรกๆใช่ไหมเลลี่ก็เคยจะบอกเกี่ยวกับเรื่องร้อยปีกับโรบินแล้วแต่เขาก็เลือกให้พวกโรบินเนี่ยให้ตัดสินใจเองว่าอยากจะรู้จักเขานะครับหรือว่าจะไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าดีไม่ดีเนี่ยคำตอบมันอาจจะคนละรูปแบบกับที่พวกเขารู้ก็ได้นะครับจากการที่เลลี่เนี่ยเขาไม่เลือกที่จะบอกนะตอนนั้นใช่ไหมและรวมถึงลูฟี่เองเนี่ยก็ได้บอกอูซอปไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเลลี่บอกเรื่องร้อยปีแห่งความว่างเปล่าวันพีซเนี่ยอาจจะถูกบอกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับแต่ลูฟี่เนี่ยคือเขาไม่อยากรู้ไงอูซอปมันก็เลยแบบหยุดถามไปนะเวลานั้นนะครับก็กลายเป็นว่าทำให้เลลี่เนี่ยไม่ได้บอกเรื่องอะไรที่พวกเขารู้มานะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เวก้าพังเนี่ยพูดออกมาแบบนี้ใช่ไหมซึ่งจริงๆเนี่ย spoil มันมีประมาณเท่านี้เลยนะครับมันไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดยื้อไปทำไมใช่ไหมเพราะว่ามันมีแค่นี้แหละสำหรับ spoil ในตอนนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วมีเพียงแต่ว่าเลลี่กูเนี่ยซวยเฉยเลยนั่งกินเหล้าอยู่ดีๆนะครับก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือเรื่องร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยคือถ้าใครรู้เนี่ยมันต้องโดนกำจัดใช่ไหมเวก้าพังเองก็เป็นหนึ่งในนั้นและลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ที่เราเห็นณตอนนี้เลยนะครับมันก็มีทางด้านตัวของเลลี่แล้วก็คอกคัตนะครับผมที่ยังมีชีวิตอยู่นะซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีการโดนคุกคามจากพวกทหารเรือหรือว่าจากฝั่งรัฐบาลโลกหรือเปล่านะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตัวของแชงเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลูกเรือใช่ไหมแต่น่าจะไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ไปเกาะสุดท้ายนะครับรวมถึงบาร์กี้ด้วยเนาะก็น่าจะเหลือแค่คอกคัตนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของเลลี่เนี่ยแหละที่เราพอเห็นหน้าเห็นตานะครับในมังงะตอนล่าสุดหรือว่าในไทม์ไลน์ที่เป็นเนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับผมส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นนะก็เห็นแต่ในย้อนอดีตใช่ไหมก็จะได้รู้หน้าค่าตากันเบื้องต้นนะครับอย่างไอ้สคอปเปอร์กาบันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้จักกันบ้างแล้วแต่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันยังไม่รู้ว่าอยู่หรือเป็นหรือตายยังไงนะครับผมตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตัวของเลลี่เนี่ยจะต้องรับมือเนาะซึ่งตัวของเลลี่เนี่ยโดยส่วนตัวไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่น่าที่จะโดนพวกทหารเรือเนี่ยเคี้ยวได้ง่ายๆใช่ไหมเพราะไม่ใช่หมูนะครับแต่คอคัตเองเนี่ยเราไม่รู้ฝีมือว่าคือเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งระดับไหนนะครับแต่จากที่เราได้เห็นคุณลุงมาเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งพอประมาณเลยนะครับคือแบบพอตัวเอาตัวเองรอดได้อะไรประมาณนี้นะครับเคี้ยวก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่น่าจะยากเหมือนเลลี่นะครับในระดับความแข็งแกร่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเห็นแบบชัดๆเลยนะเลลี่สักหนึ่งร้อยนะครับผมตัวของคอกคัตเนี่ยก็จะประมาณหกสิบหรือห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับครึ่งต่อครึ่งของเลลี่เลยนะครับผมอันนี้โดยส่วนตัวนะที่เห็นจากฝีมือนะครับในตอนที่ เจอกับพวกลูฟี่ด้วย แล้วก็ในการย้อนอดีตที่เขาเคยเจอกับทั้งกลุ่มหนวดขาวนะครับ แล้วก็รวมถึงตอนต่อสู้ชิกิเรามารวมๆกันเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะพอตัวอยู่นะครับ แล้วเขาก็ใช้ฮาคิสังเกตได้อีกด้วย น่าจะพอตัวเองรอดได้นะครับ ถ้าไม่ห่วงไปปกป้องลาบูนมากจนเกินไปนะ ก็น่าจะพอไหวนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไงก็เม้นมานะครับ เราไปอ่านและถ้ามีแบบว่าหัวข้อไหนที่น่าถูกใจเราจะมาพูดคุยกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ และรวมถึงว่าถ้ามีคนเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องโบรุโตะที่ณเวลานี้โบรุโตะเนี่ยจะยังคงตัดสินใจจะอยู่ในโคโนฮะต่อ หรือจะออกไปเลยนะครับ หลังจากที่เรื่องราวคลี่คลายแล้วสามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลยนะ เพราะว่าเราทำไว้แล้ว